กะสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวอึ่งก็สิมาเลือกเอากล้วยพี่น้องจ๋า เอากล้วยไปเฮ็ดกล้วยบวชชี เฮ็ดของหวานกินจ้า กล้วยที่สาวอึ่งซื้อมาโม่มไว้ขายแหละจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่าสาวอึ่งสิเอาไปเฮ็ดของหวานเนาะ มันอยากเหลืองแฮง เฮาสิเอากล้วยแบบว่าสุกครึ่งหนึ่ง ดิบครึ่งหนึ่ง มันจั่งแซ่บ ตัวนี้เนาะพี่น้องจ๋า สุกครึ่งหนึ่งตัวนี้ พี่น้องจ๋า เอาหวีนี้ อยู่ข้างล่างนำ เดี๋ยวสาวอึ่งสิเลือกเอากล้วยที่มันหวีหนึ่งมันบ่พอ สิเอาอีกหวีหนึ่งเด้อจ้า บาดนี้เฮาก็สิไปเลือกเบิ่งก่อน แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดเด้อจ้า กล้วยของเฮาก็กะเกียมเรียบร้อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยที่เฮาล้างให้มันสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาซอยเด้อ ซอยแล้วเฮาก็สิมาต้ม อันนี้เฮาก็สิมาซอยเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเป็นแว่นเนาะ ซอยเป็นแนวขวาง แล้วแต่คนใดมักแบบใดก็เฮ็ด ซอยแบบนี้ ให้มันงาม เฮาเฮ็ดกล้วยบวชชี เปลือกเฮาสิบ่แกะออกเด้อจ้า เฮาก็สิไปต้มเบิดเปลือกนี่เลย แล้วเฮาต้มแล้ว แล้วเฮาจั่งเอาเปลือกแกะออก บางคนกะเฮ็ดบ่คือกันเนาะ หาสาวอึ่งหั้นมักเฮ็ดแบบนี้ นี่จ้ะพี่น้อง เฮาล้างสะอาด ข้างนอกมันเอาดินเอาฝุ่นออก แล้วเฮาก็มาหั่น ก่อนเฮาต้มนี่ต้มน้ำให้เดือดก่อนเด้อ ถ้าน้ำบ่เดือดนี่กล้วยมันสิดำ เฮาต้องต้มน้ำให้มันเดือดๆ แล้วเฮาจั่งเอากล้วยลง ประมาณ 20 นาที เอากล้วยลงประมาณ 20 นาที แล้วเฮาก็ตักออก เฮาก็มาแกะเปลือกออก แล้วเฮาก็เอาไปใส่เครื่องปรุงได้เลย ปกติสาวอึ่งสิเฮ็ดแบบนี้เนาะ พี่น้อง FC กะเฮ็ดแบบอีกรูปแบบใดสาวอึ่งก็บ่ฮู้เนาะ สูตรของสาวอึ่งแบบนี้ บัดนี้สาวอึ่งก็ขออนุญาตหั่นมันแล้วกันเด้อ นี่จ้า น้ำของเฮาก็เดือดบัดนี้พี่น้อง เดือดบัดนี้เฮาสิเอากล้วยลง สาวอึ่งอนุญาตเอากล้วยลงกันเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็เอาเกลือ <coughs> เอากล้วยลงเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้า ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ค่อนข้างสิเป็นหวัดเด้อจ้า บาดนี้เราต้มแล้ว แล้วเราก็มาแกะเปลือกออกจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ แกะเปลือกกล้วยออก มันสิบ่แซะเด้อพี่น้อง มันสิออกแข็งๆ รสชาติ หน้าตามันก็สิเหลืองงาม ซึ่งก็ล้างใส่น้ำเย็นให้มันเย็น เพื่อเราแกะสบาย นี่ค่ะ ถ้าเราแกะออก แล้วเราสิมาต้มแต่กล้วยล้าๆ มันสิแซะ ถ้าเราเอาเปลือกมันต้มนำนี่มันสิแข็ง บางคนก็อาจจะเฮ็ดกล้วยบวชชีบ่เป็นเนาะ เอาสูตรสะอึ่งไปเฮ็ดได้เด้อ ล้างกล้วยทำความสะอาดให้แล้ว แล้วเราก็มาปาดหั่นเป็นลูกเต๋า หั่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ หั่นแล้วแต่ผู้ใดชำนาญเนาะ มักแบบใด แล้วก็แกะ แล้วก็บ่แม่น แล้วก็ค้างน้ำไว้ให้มันฮ้อน ฮ้อนจัดๆ เลย แล้วเราก็เอาลง มันก็สิได้เซฟโตแบบนี้ จะได้ออกแข็งๆ ถ้าน้ำบ่ฮ้อนนี่มันสิเป็นแบบเละแล้วก็แซะไปเลย ถ้าหากน้ำมันฮ้อนจัดมันก็สิเซฟโตมันของมันเอง อันนี้สะอึ่งขออนุญาตแกะกล้วยให้แล้วก่อนเด้อ ในหม้อนี่ก็มีสาคูแล้วก็มีน้ำตาลเด้อพี่น้อง มาต้มสาคู วันนี้สะอึ่งก็สิเอากล้วยลงเลย เฮาก็สิรอมันเดือดอีกจักหน่อย น้ำหวานเฮาก็แล้วเด้อ บัดนี้เฮาสะอึ่งก็สิเอากะทิสดลง ใส่กะทิกล่อง สีสันสวยงามบ่จ้า มาเด้อจ้า FC มากินนำกันเด้อ เบิดสุคู่สุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มากินน้ำหวานเด้อ น้ำหวานกล้วยบวชชีเด้อจ้า
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอาบ่วงไป ขลนนะขลนให้นะกะทิมันเข้ากันให้เราขลน
คือซึมแต่เป็นอะไร หืม
มาน้อย มาเด้อจ้า FC เบิดคู่สุกคนเด้อ ยังฮ้อนๆเลยพี่น้องจ้า
ก็ชุดยังฮ้อนอยู่ครบเลย ไม่ได้น้ำฮ้อน ไปตัวกินตามหลัก มาคู่คู่เดี๋ยวคู่คู่
อยู่ในไม่เห่าบ่ดื้อเลย
เนี่ยมันก็ไม่ได้ไล่มันละ มันกูไข่ ไป
เพื่อจักหน้าเฮือนบ่
ต่อย อยู่นอนน้ำหมูเสือจะไปเบียกบ่ทันซะ
หมูเบ้บ่ขังเลย
ออกก็ออกบ่เห็นเลยเด้มันนี่ หมูให้มือเฮิกนะคะ มาคันมือเบิ่ง เห็นแต่เว้นกูจะนำแต่เว้นกูคือกูจะบอกมันนะแล้วกูลืมมามันบอกไปหากูเลย
คนขี้เหล้ามาจับไป แบ่ใจมันเหี่ย
แม่ใจเฮียตัวนึงนะ
กูไปเมื่อพาไปพา
เออ
แม่ตัวก็ยังมือได้เลยนับมืออยู่แล้วยามเนี่ยตุกเดือนสามไปเลยเลยเฮียลูก เดือนสามเดือนสี่ไป
ไม่เอากินนะ
เริ่มแล้ว หนักแล้ว
อยากนอนละบ่เออซื้อให้
อยากนอนเลยอยากนอนเป็นมีไฟกูดับไป
อุ้ย อุ้ย ใส่เสื้อเอื้อยเพิ่น อุ้ย แม่ป้อนแม่ป้อนแม่แม่ เส้นผม
ว่ากินมะกล้วย อะไรบ่ได้
อยากตักกินเอง
เออ ห่วยเป็นอะไรเว้ย
ตัวป่วนบ่อยู่เลยเด้อพี่น้อง
เป็นอะไรเว้ยเป็นอะไรเว้ย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์เด้อจ้า
สบายดี
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย